แก้สมการเชิงอนุพันธ์ของสมการทางเส้นอันดับหนึ่งครับ โจทย์ให้มา dy บวก 2y ส่วน x diff x เท่ากับ 4x diff x นะครับ สูตรเราจะใช้เป็น dy by dx บวก px คูณ y เท่ากับ qx นะครับ j ครับ dy by dx บวก 2x 2 ส่วน x คูณ y จะให้เป็น px นะครับ เท่ากับ qx จะเท่ากับ 4x นะครับ มาหา m กันนะครับ m เท่ากับ e อินทิเกรต2ส่วน x diff x นะครับ เท่ากับ e ยกกำลังสองอินทิเกรต1ส่วน x diff x เท่ากับ e ยกกำลังสอง ln x เท่ากับ e ln x ยกกำลังสองเท่ากับ x ยกกำลังสองครับ โอเค เราจะใช้เป็นสูตร y เท่ากับ 1 ส่วน m นะครับ วงเล็บอินทิเกรต m q diff x วงเล็บ จะเท่ากับ 1 ส่วน x ยกกำลังสองวงเล็บอินทิเกรต x ยกกำลังสองคูณ 4 x diff x นะครับ แทนค่ากลับเข้าไปเป็น 1 ส่วน x ยกกำลังสองวงเล็บอินทิเกรต 4x ยกกำลังสาม diff x วงเล็บนะครับ ทีนี้เราจะมาทำการคำนวณอินทิเกรตนะครับ เราจะมาดูที่เส้นสีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเอาก้อนนี้ มาทำการคำนวณนะครับ แล้วก็เขียนลงไปครับ อินทิเกรต 4x ยกกำลังสาม diff x เท่ากับ 4x ยกกำลังสี่ส่วน 4 4 หาร 4 ได้ 1 นะครับ ก็จะเหลือแค่ x ยกกำลังสี่นะครับ เราก็มาทำการสรุปคำตอบนะครับ 1 ส่วน x ยกกำลังสองวงเล็บ x ยกกำลังสี่บวก c วงเล็บนะครับ c คือค่าคงที่ของอินทิเกรตนะครับ คำตอบก็มีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ